สวัสดีครับทุกๆคน พบกันอีกเช่นเคย หลายวันเลยที่เงียบไป นี่ก็ อยู่ที่สวน เหมือนเดิม ครับ ก็ดู กล้วยที่ปลูกไว้ขอบบ่อเนาะ สาเหตุที่ เราชอบปลูกไว้เยอะๆก็คือ นี่นะครับ ประโยชน์ที่เราไว้ใช้ กับต้นกล้วยนะครับ ซึ่ง จะตัดลงไว้ในบ่อเลย เป็นแบบนี้ครับคือไว้ ให้ปลาเพราะว่าปลาค่อนข้างจะ เยอะส่วนมากก็จะเป็นปลากินพืชเนาะ เรา อาศัยว่าได้ใบกล้วย ต้นกล้วยเน่าเปื่อยไปก็เขาก็ จะจัดการ กินหมดเลย นี่ผมตัดไว้แบบเยอะมากครับรอบบ่อเลย ก็ชุดที่แล้ว ที่ตัดไว้ ก็เยอะอย่างแบบนี้เหมือนกัน ก็ หายหมดเลยดู ใบกล้วยนะครับมีแต่ก้าน ซึ่งมัน กินดีมากครับเป็นปลาตะเพียน ชอบกินพืชกินใบไม้กินอะไร แล้วก็ ผักบุ้งเขาจะชอบมากเลย ครับ ปลาในปลาตะเพียน ปลานิล ครับส่วนมากผมก็จะปล่อยปลากินพืชนะครับคือ เป็น ปลาที่ กินธรรมชาติ ได้เองนะครับก็ นะครับ ปลูกไว้เยอะๆเลยนะครับ ท่านที่มีบ่อเนาะ มีบ่อแล้วก็เลี้ยงปลา นะครับปลูกกล้วย ไว้ให้ ปลากิน ทั้งใบทั้งต้นตัดลงไปเลย นี่ครับ รอบบริเวณ บ่อของเราก็มีกล้วยมี พืชผักต่างๆเนาะ เราก็ปลูกปะปน รวมรวมกันนั่นแหละแบบผสมผสานกันไปเลย ทั้งกล้วยทั้งข่า ตะไคร้ นี่ ดูกล้วย อันนี้ก็ชมพู่ สิ่งที่ เราปลูกชมพู่ก็ ซึ่ง ว่ามันมันลูกมันเยอะแล้วก็ เวลามันร่วงมันหล่นลงมา ก็ให้ปลามันกินไปเลย ที่ปลูกไว้ขอบบ่อนะครับ เราก็จะบริหารจัดการด้วย ให้เขาเรียกว่าเป็น วงจร นะครับของ พืชผักต่างๆที่ ซึ่งให้ปลาให้เป็ดให้ไก่กินได้ในอนาคตนะครับก็มี อย่างมะละกอสุกก็โยนให้ปลาได้กล้วยสุกก็โยนให้ปลาได้นะครับ อ่า พวก ผักบุ้ง ต่างๆนะครับ ก็จะ ให้ ปลากินได้ อืม อ่า นี่รอบบ่อ นี่นี่ผักนี้ก็เช่นกันครับ ผักนี้ก็เช่นกัน ผักชายาหรือว่า ชูรสนั่นเองนะครับกินดีมากเลยครับปลาจะชอบกินมากเลย เท่ากับผักบุ้งเลยปลาปลาตะเพียน เขาจะชอบกิน นะครับ ซึ่งเราไม่ไม่ต้องกลัวว่าอย่างกล้วยอย่างมะละกอว่าขายไม่ได้ อันนี้ ผมไม่ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า หนึ่งคือเราเลี้ยงปลา หายห่วงเลยนะครับไม่ต้องกลัว นะครับเป็น อาหารให้ ทั้งพืชและสัตว์ใน โคกหนองนาของเราเลยมันจะได้แบบเราไม่ต้องไป ซื้ออาหารสำเร็จรูป แบบ เยอะ ก็ก็มีบ้างนะครับมีบ้างที่เราซื้อมา ให้ เป็นอาหารเสริมนานๆครั้ง ที่จะให้เนาะส่วนมากก็นี่แหละ ตัดต้นกล้วยเศษหญ้าเศษอะไรให้เน่าเปื่อยไปก็จะเป็นอาหารปลาไปในตัว ครับผมติดตามชมผลงาน ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลเสี่ยเษมรถขุดนะครับพบกันใหม่ ครับผม